เนี่ยผมจบแล้วนะ
เลยเอาเลย
สองคันสองคันสองคันเอาเลือกเลยจะเอาคันไหนอะ
จบกันดิ
ต้องเหินแรงๆใช่ปะ
ใช่ใช่
งั้นไม่ข้ามเนาะ ดักสามแยกหนึ่งคันนะ ขึ้นมาหนึ่งคัน เอาขนมผมไม่โดนว่ะ ไม่โดนก็บ้าแล้วขนมเอ้ย
อยู่ผมคันนึงอยู่ผม
เออคันนึงพาผมคันนึง
เอาเลยคันนั้นอ่ะผมให้ยกให้ยกให้คันนั้นอ่ะ
ผู้ชายผู้หญิงวะ
ตามไปเลย
อ้าวขับแซงผมเฉยเลยอ่ะ เออขับกลับผมเฉยอ่ะ
ผมหลุดละ
เฮ้ยผมกำลังล่อไปอยู่ทางผมเนี่ย
ของผมหลุดแล้วนะ
ผมล่ออยู่ผมล่ออยู่ผมล่ออยู่ จริงๆผมจะหลุดตั้งหลายรอบแล้วเว้ยผมก็เลยจอดรอเขา มาปะวะ เอ้ยเดี๋ยวอย่าว่าหลุดนะ เดี๋ยวรถตำรวจตกน้ำปะวะ
<laughs>
เดี๋ยวนะทำไมเสียงบอกมันดับๆเงียบๆวะ ใช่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 รถตำรวจตกน้ำ
มันพาตำรวจตกน้ำเฉยเลย
คุณตำรวจครับสนใจให้ผมไปส่งไหมครับ สนใจให้ไปส่งเปล่าครับ
โอเคครับมาก็ได้พี่เจ้าตัวเขาจะไปนั่นเอง